สวัสดีครับ วันนี้มาลุยกันต่อในตอนที่ หก ของ Elden Ring กับช่อง First Play คราวที่แล้วเนี่ยเราปราบมอกอดและเข้าไปข้างในต้นพฤกษาทอง แต่กลับพบว่าประตูถูกปิดกั้น ทั้งๆที่ก็เดินตามคำชี้นำแห่งพร พอมาถึงจุดหมายดันมีพลังบางอย่างขัดขวาง มาถึงตรงนี้ทางเลือกไม่ได้มีมากนักครับ บางทีการกลับไปยังโต๊ะกลมเพื่อปรึกษาเอเนียและทวีองคุลีอาจจะได้คำตอบบ้าง เหตุใดต้นพฤกษาทองจึงถูกผนึก ความต้องการของพระมหาประสงค์คืออะไร และตลอดมาเราไม่ได้สนองต่อสิ่งเหล่านั้นหรือ ก่อนแวะไปยังโต๊ะกลมถ้าเราพักผ่อนที่พรกันสักหน่อย เมลิน่าจะออกมาพูดคุยแนะนำวิธีการปลดผนึกครับ นั่นก็คือต้องออกเดินทางไปยังเทือกเขาแห่งเหล่ายักษ์ และจุดไฟมรณะในเตาเพลิงเพื่อเผาต้นพฤกษาทอง อีกทั้งยังบอกด้วยว่านี่เป็นจุดประสงค์ที่แท้จริงในการดำรงอยู่ของตัวเธอเอง ตั้งแต่ตอนแรกที่เมลิน่าเสนอตัวมาเป็นหญิงร่างทรงของเรา เป้าหมายตลอดทางคือการพยายามค้นหาเหตุผลในการมีตัวตน เธอจำได้เพียงแค่ว่าแม่ได้มอบหมายภารกิจบางอย่างไว้ให้แต่พอเวลาผ่านไปนานจึงเริ่มลืมเลือนเป้าหมายนั้น การที่เราพาเธอมาถึงต้นพฤกษาทองเนี่ยทำให้เข้าใจว่าเธอเกิดมาเพื่อทำลายต้นไม้ต้นนี้ และนำความตายกลับสู่ดินแดนมัชชิมา ส่วนเรื่องราวว่าแม่ของเธอเป็นใครตลอดทั้งเกมก็ไม่เปิดเผย หลายๆอย่างค่อนข้างชี้ไปที่มาริกาแต่ก็ไม่แน่ชัด บางทฤษฎีในอ้างถึงราชินีดวงตารัตติกาล ข้อมูลก็มีน้อยเกินไปทำให้จนจบเกมเราก็ยังไม่รู้จริงๆว่าเมลิน่าเป็นใครกันแน่ คุยกันเสร็จเรามุ่งหน้าไปยังโต๊ะกลม เมื่อมาถึงจะเห็นว่าอากับกิริยาของทวีองคุลีดูแปลกๆ สองนิ้วที่เคยเคลื่อนไหวกลับแข็งทื่อตั้งตรงชี้ขึ้นฟ้า พอถามเอเนียเธอบอกว่าเรื่องที่ต้นพฤกษาทองปฏิเสธเราเป็นอะไรนอกเหนือความคาดหมาย และที่เห็นทวีองคุลีเป็นแบบนี้ ก็เพราะมันกำลังสื่อสารกับพระมหาประสงค์เพื่อขอคำตอบ เพียงแต่ก็ไม่รู้ว่าจะใช้เวลานานแค่ไหน อาจจะเป็นพันเป็นหมื่นวันจนเราไม่สามารถรอได้ ดังนั้นเราจึงเสนอวิธีเผาต้นพฤกษาทองตามคำแนะนำของเมลิน่า เธอตกใจและชี้ให้เห็นว่าสิ่งที่กำลังทำจะนำมาซึ่งการปลดปล่อยรูนมรณะ และมันคือบาปมหันต์ขัดแย้งต่อบัญญัติทอง แต่ในเมื่อทวีองคุลีนิ่งไปแล้ว บวกกับพระมหาประสงค์เองก็ติดต่อไม่ได้ คงไม่มีใครมาตัดสินอีกต่อไปว่าอะไรผิดถูก เพราะงั้นก็เอาตามที่เราเห็นสมควรได้เลย ถึงตรงนี้สถานการณ์ค่อนข้างชัดเจนแล้วครับ ภารกิจต่อไปคือการไปจุดไฟในเตาเพลิงขนาดใหญ่บนเทือกเขาแห่งเหล่ายักษ์ การเดินทางต้องใช้ประตูด้านหลังฝั่งทิศตะวันออกของนครเลนเดล มุ่งหน้าไปยังแท่นยกใหญ่โร แผนที่ทั้งสองระหว่างนครหลวงและหุบเขาเนี่ยถูกเชื่อมต่อกันด้วยแดนต้องห้าม ซึ่งเป็นพื้นที่รกร้างไม่มีมนุษย์อาศัย ลักษณะมีหมอกหนาทึบปกคลุมทั่วไป ภายในจะเจอศัตรูประเภททหารเลวร่างเล็กลาดตระเวนอยู่รอบๆ สุดทางหน้าแท่นยกยังต้องปะทะกับกากอยผู้รับใช้มาเลเกต พวกมันมีอาวุธที่สร้างจากสำริดฉาบปลายด้วยขี้ผึ้งซึ่งหลอมจากศพ อีกทั้งยังสามารถดึงเอาพลังของรูนมรณะมาต่อสู้ด้วยครับ และเมื่อเราฝ่าทุกอย่างจนขึ้นแท่นยกไปได้ ก็ได้เป็นการเปิดเส้นทางสู่ยอดเขา เตาเพลิงหายนะเป้าหมายของเราเป็นเหมือนเหมือนวัฒนธรรมที่หลงเหลืออยู่ของเทพมารซึ่งเหล่ายักษ์นับถือบูชาครับ เปลวไฟของพวกมันเนี่ยเป็นสิ่งเดียวที่สามารถเผาทำลายต้นพฤกษาทองได้ ดังนั้นในอดีตยักษ์จึงเป็นภัยคุกคามสำคัญของราชินีมาริกาและบัญญัติทองของเธอ ย้อนกลับไปในสมัยที่มาริกาก้าวขึ้นสู่ความเป็นเทพและรับกอดฟรีเข้ามาเป็นเอลเดนลอร์ด พวกเขาเลือกทำสงครามกับยักษ์ไฟก่อนเป็นลำดับแรก จากนั้นจึงค่อยๆยกทัพกระจายไปยังพื้นที่อื่นๆ สังเกตได้จากโบสถ์มาริกาซึ่งถูกสร้างขึ้นทั่วดินแดนมัชชิมา ตามเส้นทางต่อสู้เรียงลำดับไปเรื่อยๆ เริ่มตั้งแต่โบสถ์มาริกาที่หนึ่งซึ่งพบได้บนยอดเขายักษ์ จากนั้นจึงลงใต้ผ่านลิมเกรฟต่อเนื่องไปถึงแหลมเสียงสะอื้นเป็นพื้นที่สุดท้าย ถึงแม้ศึกปะทะครั้งนี้ตัวมาริกาจะชนะ แต่เธอกลับไม่สามารถดับไฟของพวกยักษ์ได้อย่างสมบูรณ์ทำให้ต้องระวังเป็นพิเศษ นั่นจึงเป็นที่มาของการปิดตายแดนต้องห้าม และเสริมป้อมปราการแก่นครเลนเดล ก็เพื่อป้องกันไม่ให้ใครผ่านเส้นทางนี้ไปเล่นอะไรพิเรนพิเรนบนยอดเขา ระหว่างสงครามกองทัพของเลนเดลนั้นแข็งแกร่ง แต่ก็ไม่ใช่แค่พวกเขาเท่านั้นที่รบกับยักษ์เพียงลำพังครับ มันมีร่องรอยของกลุ่มที่เป็นพันธมิตรอื่นเข้ามาช่วยต่อสู้ เช่นจุดแวะแรกๆระหว่างทางขึ้น จะเจอกับซากปรักหักพังซาเมอร์ อดีตเมืองของเหล่าอัศวินซาเมอร์ซึ่งได้รับการยกย่องในฐานะวีรชน พวกเขาใช้เวทมนต์น้ำแข็งซึ่งสวนทางต่อไฟ และเป็นอริสำคัญกับยักษ์มาตั้งแต่สมัยโบราณ นอกจากนี้ยังได้เหล่าผู้ทรยศของยักษ์มาร่วมนั่นก็คือโทรล สิ่งมีชีวิตร่างกายขนาดใหญ่สืบเชื้อสายโดยตรง แต่พวกมันกลับเลือกหันหลังต่อเผ่าพันธุ์ตัวเอง ซึ่งก็เป็นสาเหตุว่าทำไมเราถึงยังเห็นโทรมีชีวิตอยู่ทั่วไปในดินแดนมัชชิมาครับ เพียงแต่สภาพดูค่อนข้างไม่ได้รับการให้เกียรติเท่าที่ควร ส่วนมากในถูกเอาไว้ใช้แรงงานในการลากรถเลื่อน หรือไม่ก็เป็นทหารเลว เหลือเพียงแค่ตระกูลคาเรียเท่านั้นที่ปฏิบัติต่อพวกมันอย่างดี ซึ่งพวกเขาให้โอกาสในการทำงานที่ใช้ทักษะสูง เช่นช่างตีเหล็ก หรือไม่บางตัวก็ถึงขั้นยกระดับเป็นอัศวินได้ด้วย อีกหนึ่งพันธมิตรสำคัญคือนักบวชเพลิงพ่วงด้วยบริวารนักเวทนอกรีตครับ นักบวชเพลิงเนี่ยเป็นกลุ่มคนที่อาศัยอยู่บนยอดเขาและในช่วงสงครามก็เป็นอีกพวกที่เข้าร่วมกับกองกำลังเรนเดล พวกเขาคิดค้นคาถาเพลิงปลอบประโลมร่วมกับเพลิงอารักษ์ซึ่งมันสามารถปกป้องทหารจากการโจมตีของยักษ์ได้ พอสงครามจบก็ถูกมอบหมายให้ดูแลเตาเพลิงมรณะ พร้อมๆกับรับเอานักโทษอาชญากรรมและนักเวทนอกรีตที่ถูกเนรเทศไปดูแล แต่เมื่อเวลาผ่านไปกลายเป็นหันไปนับถือบูชาเทพมารแทน เห็นได้จากอาวุธและชุดเกราะซึ่งได้แรงบันดาลใจมาจากยักษ์รวมไปกับการนำเอาพลังไฟมาใช้เพื่อคิดค้นเวทมนต์โจมตีอื่นๆ จริงๆแล้วบางทีพวกเขาอาจจะรับรู้ว่าเทพมารยังมีตัวตน การปกป้องเตาเพลิงคงไม่ใช่จากผู้บุกรุกแต่เป็นความตั้งใจปิดบังความลับเรื่องนี้ต่อราชินีมาริกาก็เป็นได้ ลึกเข้าไปในหุบเขาเราจะค่อยๆเจอการป้องกันประปรายและร่องรอยของสงครามระหว่างราชินีมาริกากับยักษ์ไฟอยู่บ้างเช่นโกเลมบางตัวที่ทำงานได้กำลังลาดตระเวนป้องกัน หลายตัวเสียหายผุพังถูกกองทัพถมเป็นซากขนาดใหญ่หรือไม่ไกลออกไปมากนักเศษของต้นพฤกษาทองน้อยก็ยังมีให้เห็น นอกจากนี้บริเวณทะเลสาบน้ำแข็งขนาดใหญ่หลงเหลือมังกรตัวหนึ่งคอยเฝ้าและก็มีบันทึกบอกเอาไว้ว่าในอดีตการก่อนยุคสมัยบัญญัติทองเนี่ยพื้นที่บนภูเขาแห่งนี้เคยเป็นถิ่นที่อยู่อาศัยของพวกมันครับ จนกระทั่งยักษ์ไฟเข้ามาและขับไล่มังกรออกไปดินแดนจึงตกเป็นของยักษ์เกือบจะสิ้นเชิง ต่อเมื่อข้ามสะพานเชื่อมหลักซึ่งนำเราไปสู่ยอดเขาแห่งเพลิงจะเห็นสภาพที่เกิดจากการปะทะกันของทั้งสองกองกำลังอย่างชัดเจน ทหารยักษ์ไฟตายเกลื่อนเป็นจำนวนมาก ร่างกายของพวกมันถูกแช่แข็งไปตลอดเส้นทางที่วิ่งผ่าน สภาพศพเนี่ยอยู่ในลักษณะท่านั่งลำไส้ทะลักออกมาจากหน้าท้อง และถ้าลองพิจารณาเปรียบเทียบกับลักษณะของโทรจะเห็นว่าเหมือนเหมือนกัน คล้ายๆว่าอะไรบางอย่างถูกกระซวกออกไปครับซึ่งเดี๋ยวเราจะเข้าใจว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นในไม่ช้า สุดปลายยอดเขาเป็นลานกว้างภายในเราพบกับยักษ์ไฟตัวสุดท้ายซึ่งยังคอยปกป้องเตาเพลิงอยู่ที่นั่น ว่ากันว่าราชินีมาริกาจัดการฆ่าเทพมารแต่กลับพบว่าไม่สามารถดับเพลิงมรณะได้อย่างสมบูรณ์ เธอจึงสาปแช่งยักษ์ไฟตนหนึ่งปล่อยให้อยู่บนเขาเพียงลำพังและให้คอยเฝ้าดูแลเตาเพลิงต่อไปจนชั่วกัปชั่วกัลป์ ร่างกายขนาดมหึมาในมือถือโล่ขนาดใหญ่ใช้โจมตีวงกว้าง บวกกับการใช้เวทไฟโดยมันล้วงเข้าไปตรงบริเวณท้องที่มีลักษณะคล้ายหน้าคนเพื่อดึงเอาพลังออกมา การต่อสู้ในอาศัยจับจังหวะหลบหลีกค่อยๆเข้าไปฟันทำความเสียหายที่ขา โชคค่อนข้างดีนิดนึงครับที่เกมอนุญาตให้ขี่ม้าได้ทำให้ยังพอมีโอกาสถอยมาตั้งหลักบ้าง และพอเราทำ damage ไปถึงจุดหนึ่งขาของมันจะหักแต่นั่นก็ไม่ได้หยุดยักษ์ไฟไว้แค่นั้น ดวงตาอันน่าสะพรึงกลัวขนาดใหญ่เบิกโพลงออกมาบริเวณหน้าอก การกระทำของยักษ์คือเอาขาตัวเองบูชายัญอัญเชิญเทพมารออกมา เพราะงั้นความเข้าใจที่ว่ามาริก้ากำจัดเทพมารไปแล้วดูเหมือนจะไม่ถูกต้องนัก มันยังมีชีวิตอยู่ซึ่งก็ตรงกับบันทึกมนตราในตำนานชิ้นหนึ่งที่บอกว่า จนบัดนี้เทพมารก็ยังเร้นกายอยู่ในยักษ์เพลิง ดังนั้นสาเหตุที่ว่าทำไมศพของยักษ์ถูกกระซวกทุกตัวหรือโทรมีรูโบบนหน้าท้องก็มีที่มาแบบนี้ครับ รวมไปถึงเรื่องที่นักบวชเพลิงรับรู้ถึงการมีอยู่และหันมานับถือเทพมารเนี่ยก็เป็นความจริง เมื่อปราบยักษ์ไฟลงได้ทางข้างหลังของมันเป็นสะพานขึ้นสู่เตาเพลิงมรณะ เราพุ่งตรงไปยังยอดและนั่งพักผ่อนที่พรเมลิน่าจะปรากฏตัวออกมา เธอจับมือกับเราพร้อมทั้งขอบคุณ จากนั้นจึงสละตัวเองเพื่อเป็นการจุดไฟ ถึงจะรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่น่าเศร้าแต่ก็เข้าใจว่านั่นเป็นความต้องการตลอดมาของเธอครับ อย่างน้อยๆในท้ายที่สุดเธอก็ค้นพบเป้าหมายและบรรลุจุดประสงค์ของตัวเอง
O Erdtree, you shall burn. Burn for the sake of the new Lord.
Thank you for guiding me here. The one who walks alongside flame shall one day meet the road of destined death. Goodbye.
เราหลับไปและพบตัวเองตื่นขึ้นมาในพื้นที่แปลกๆ เมืองลอยฟ้าฟารุ่มอสุราพังทลาย สถานที่ซึ่งเราต้องออกตามหาจิ๊กซอว์สำคัญชิ้นสุดท้าย นั่นก็คือรูนมรณะ ปิดท้ายกันด้วยเกร็ดเล็กน้อยที่อยากจะพูดถึงกันสักนิดครับ มันมีศัตรูประเภทหนึ่งลักษณะเป็นมือขนาดใหญ่หลายนิ้ว ซึ่งเราสามารถเจอได้ในหลายๆโซน ตั้งแต่คฤหาสน์คาเรีย ใต้ดินของนครเลนเดล ภูเขาไฟเกลเมียก็มี จนมาถึงหุบเขายักษ์ไฟเองก็เจอ ซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้นี่ก็มีคนสังเกตว่ารูปแบบของมันเหมือนมือของไรขาดเอามากๆ แล้วเมื่อลองคิดถึงการที่เขาเฝ้าตามหาวิชานอกรีต บวกกับสถานที่ที่พบพวกมันเนี่ยเป็นแหล่งของพลังแปลกๆ เช่นคำสาปของโอเมน หรือพลังไฟของยักษ์ ก็สามารถสรุปได้ว่า มืออาจจะเป็นสิ่งประดิษฐ์ สิ่งมีชีวิตหรืออะไรก็ตามแต่ที่ไรขาดสร้างขึ้น เพื่อออกตามหาเก็บรวบรวมพลังต้องห้ามครับ อีกเรื่องคือความทรงจำของยักษ์ที่เอาไปแลกเป็นอาวุธ ซึ่งเป็นแส้ที่ถูกถักจากเส้นผมของพวกมัน ในนั้นเนี่ยมีคำบรรยายเขียนเอาไว้ว่า ยักษ์ทุกตนมีผมสีแดง ที่รารากรสิ้นหวังกับผมสีแดงของตนอาจเกิดจากคำสาปของยักษ์ เอารารากรแกไปถูกสาปตอนไหน แล้วสรุปว่าเขาเป็นใคร เพราะอยู่ดีๆก็มีชื่อเสียงขึ้นมาแบบไม่มีปี่มีขลุ่ย หรือว่าอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับยักษ์อะไรบางอย่าง ปมเรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวเราเก็บเอาไว้คุยกันคราวหน้าครับ ตอนต่อไปแทนที่จะสำรวจฟ้ารุ่งอสุรา ผมขอย้อนกลับมาตามหามนุษย์ครึ่งเทพคนอื่นต่อ เพราะจากการพูดคุยกับกิเดียนในชี้ให้เห็นว่ายังเหลืออีกสี่คนครับ รานี่ มาเลเนีย มิเคล่า และม็อก รานี่เนี่ยตัดออกเพราะว่าเธอทิ้งมหารูนไปแล้ว เหลืออีกสามคนที่อยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาบ้าง วิดีโอตอนที่หกของ Elden Ring ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ผิดพลาดตรงไหนขาดตกบกพร่องประการใดต้องขออภัย และก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังกันมากๆด้วย สำหรับวันนี้ช่อง First Play ต้องขอตัวลากันไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ